สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง พระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับของวัดพระสิงห์ ที่อาจารย์ทิมนะครับได้จัดสร้าง แล้วก็นำไปถวายให้เจ้าอาวาส วัดพระสิงห์ในปีสองห้าศูนย์หกนะครับ โดยประมาณก็อยู่ที่หลักพันองค์ไม่ถึงหมื่นนะครับเพื่อนๆก็แยก เป็นหลายพิมพ์หลายบล็อกด้วยกันเลย นะครับ แล้วก็ได้มีการนำออกมาจัดจำหน่าย นะครับในปีสองห้าสามห้า ก็ส่วนมากพระจะเป็นลักษณะของการแก่เนื้อว่านนะเพื่อนๆ ไม่มีแร่กิมเซียว หรือแร่ทองน้อยนะครับ ก็ มวลสารดำสีน้ำตาลที่ ผมให้เพื่อนดูอยู่เนี่ยก็ จะเป็น เนื้อว่านนะครับคล้ายๆยาเส้น ลักษณะองค์หรือหลายๆองค์ที่เคยผ่านมือผมเนี่ยก็ต้องบอกว่า ในบางพิมพ์ก็มีความละม้ายใกล้เคียงกับของวัดปราสาทนะเพื่อนๆ แต่ว่าสำหรับ พระของวัดพระสิงห์นะครับ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยโดยทั่วไปแล้วจะแก่ว่านนะครับเพื่อนๆ สีก็ออกจะเป็นสามโทน ก็เป็นโทนดำโทนเทานะครับ จะเป็นโทนดำเทา โซนเทาเขียวอะไรประมาณนั้นนะครับ สำหรับองค์นี้ที่ผมถืออยู่นี่ก็เป็นพิมพ์คอยาวก็ลักษณะคอก็ให้เพื่อนๆดู คอยาวหรือหน้าพระพักตร์ตรงนี้นะครับ จะเป็นคอยาว นะครับ แล้วก็ พิมพ์ทรงถ้าเอาเฉพาะองค์พระก็จะใกล้เคียงกับพิมพ์อกขีด อกขีดก็จะมีตำแหน่งตรงนี้ถ้าดูผิวเผินก็จะเหมือนพิมพ์อกขีด แต่ไม่ใช่นะครับเนื่องจากว่าพระพักตร์ของหลวงปู่ทวดเนี่ยหน้าด้านด้านข้างเนี่ยจะเป็นพิมพ์หน้ายาวนะครับ ก็จะละไม้คล้ายคลึงของวัดปราสาทในบางพิมพ์ นะครับ สำหรับพิมพ์ของวัดพระสิงห์เนี่ย ก็เป็นพระที่อาจารย์ทิมปลุกเสก และก็จัดสร้าง ตามประวัติว่า ท่านเป็นคนทำเองนะครับ แล้วก็นำไปให้ กับเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์ในขณะนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้มีการจัดจำหน่ายออกมาในทันที สำหรับการดูด้านล่างเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ก็ ถ้าในพิมพ์คอยาวเนี่ยส่วนมาก ส่วนมากนะเพื่อนๆอาจจะไม่เหมือนกันทุกองค์ มีการงัดพระออกจากบล็อกก็คือ จะเอียงมาทางด้านซ้าย แล้วก็ในตำแหน่งของ ในตำแหน่งของ บล็อกเนี่ยก็จะมีรอยตำหนิเป็นขั้นบันไดอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นเส้นเป็นเส้นสองสามเส้นนะครับ ส่วนมากพระนี้จะเป็นลักษณะของการแก่เนื้อว่านนะครับ สำหรับคราบขาวที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือเป็นคราบน้ำว่านนะครับไม่ใช่คราบทำเป็นคราบธรรมชาติเนื้อก็จะหลวมๆฟาร์มๆแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอก็ดูให้ดีครับเพราะว่าทุกๆพิมพ์เนี่ยมีการเก๊ออกมาเยอะนะครับ ของหลวงปู่ทวดวัดพระสิงห์เนี่ยครับ นะ ผมจะโฟกัสให้ดูบริเวณใบหน้านะครับ ที่เราเห็นเป็น สีน้ำตาลสีน้ำตาลก็คือเป็นว่านนะครับ ก็เป็นมวลสารเป็นว่านเพราะพระอย่าง ของหลวงปู่ทวด ปีศูนย์หก วัดพระสิงห์เนี่ยที่ผมเคยเล่นมาเนี่ยส่วนมากจะไม่มีแร่กิมเซียวหรือแร่ทองน้อยนะครับ ให้ดูท่านล่างอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากพระองค์นี้นี่ ก็ผ่านการใช้ผ่านมือกันมาเยอะนะครับ ก็เลยทำให้พระนี้ลื่นๆผิวจะมันนะครับ ก็จะแก่ว่านแก่ดินกากยายักษ์ผิวก็ จะออกเนื้อหาดำนิดหนึ่ง นะครับบางองค์ก็เนื้อออก โซนเทาดำนะครับ จะพยายามโฟกัสให้เพื่อนๆดู นี่ก็คือพิมพ์ คอยาวนะครับหรือบางคน เรียกพิมพ์หน้ายาว ถ้าเพื่อนๆเจอก็ดูกันให้ดีครับเพราะว่าพิมพ์นี้มีเก๊เยอะนะครับ พิมพ์นี้ส่วนมากถ้าพลิกมาทางด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็น เส้นขอบเนี่ยนะครับขอบบล็อกแล้วก็ด้านหลังก็ จะเป็นลักษณะอูมๆนะครับโค้งๆอูมๆถ้าพิมพ์อื่นส่วนมากก็หลังจะไม่อูมคือในพิมพ์พระชุดนี้เท่าที่เห็นนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยครับก็ส่วนมาก เนื้อเนี่ยจะฟาร์มฟาร์มนะครับแล้วก็คือจะหลวมๆ นะครับ แล้วก็ในพิมพ์อกขีดเนี่ยนะครับอกขีด กับพิมพ์คอยาวเนี่ย ก็คือจะมีความละม้ายคล้ายกันก็คือด้านหลังนี่ก็จะอุ้มๆเป็นสันขึ้นมานะครับ ถ้าเพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอก็ดูคราบว่านให้ดีนะครับ ดูคราบน้ำว่านเพราะว่า อย่างที่ผมบอกพระรุ่นนี้ก็มีการเก๊มากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม โฟกัสเนื้อหาด้านข้างเนี่ย ให้เพื่อนๆดู ที่เราเห็นเป็นจุดขาวนะครับ ขาวหม่นนะครับ ต่างๆเนี่ยหรือจะเป็นจุดน้ำตาลเนี่ยก็คือเป็นว่านนะครับ นี่ก็รอยเปิดที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือ เป็นลักษณะของ เป็นขุยเป็นขุยนะครับเนื้อจะหลวมๆ เดี๋ยวผมจะลองใช้แว่นขยายอันใหญ่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ จะเห็นว่าที่จมูกที่หน้าผากที่องค์พระได้ที่ฐานเนี่ยก็จะมีเนื้อหามวลสารค่อนข้างที่จะ มีอยู่เยอะพลิกมาขอบด้านข้างเราก็จะเห็นเป็นเม็ดน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เราก็จะเห็นมวลสารอยู่เยอะนะครับ ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ ในตำแหน่งจุดตรงนี้จุดตรงนี้จุดตรงนี้ นะครับเท่าที่ผมเคยเห็นมานี่ก็ ส่วนมาก จะแก่ว่านนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดคือพระ กดมือพระหลวงปู่ทวดเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็ไม่เหมือนกัน ทุกองค์นะเพื่อนๆ ก็จะมีความใกล้เคียงซะส่วนใหญ่ นะครับ อย่างรูเจาะเนี่ยก็ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ รูงัดนะครับ รูเจาะแล้วงัดขึ้นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่ง นะครับ ก็อยู่ๆประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับพิมพ์นี้โดยทั่วไปแล้วก็เขาบอกว่า จะเอียงจะเฉียงมาด้านซ้ายนะครับเวลาการงัดถ้าดูจากตำแหน่ง ถ้าเราดูจากตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะมีการเอียง มาทางด้านซ้ายคือเอียงมาทางมุมนี้ไม่ตรงกลางนะจะเป็นขอบเป็นร่องคล้ายๆรางน้ำตรงนี้ก็จะมีขั้นบันไดนะครับแล้วก็เวลาลักษณะการเจาะเมื่อเจาะลงไปแล้วตรงนี้ส่วนมากเนี่ย จะมีการกดลงไปก็จะมีทำให้เนื้อขอบตรงนี้เป็นบ่าขึ้นมานะครับ ก็นำให้เพื่อนๆชมดูกันนะครับ ทุกๆคลิปที่ผมทำไปนี้ก็เพื่อนๆก็ไปดู Mix and Match กันเองแล้วกันนะครับไม่ต้องเชื่อผม นะครับไม่ต้องเชื่อ ก็ดูกันเป็น guideline แล้วกัน นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดก็คือการเล่นพระเครื่องต้องศึกษาต้องเจอด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะครับ ดูทุกๆคลิปดูทุกๆยูทูบเบอร์ก็ดูเป็น guideline นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูก็นำไป Mix and Match โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามเพื่อนๆขอบคุณครับที่รับชม